กำลังไปยามโต่งนี่ FC ว่าชวนไปเบิ่งกันปลาโต่ง ว่าปลาชื่อโต่ง โอ้ ไส โอ้ย ลมนี่ละเบิ่งเอาละ <laughs> โอ้ ไปยามปลาโต่งเด้อ เพิ่นว่าไปยามแต่เทื่อนี่บ่หลุดว่ะ ปลาสะแงงนะสองโต ไปแล้ว ลิดไปแล้ว เข้าป่าเข้าดงเลยได้ ไปยามโต่ง ไปยามโต่ง <coughs> นี่โต่งฮอดแล้วนี่ เพิ่นเอาอีช่างแหยงได้ มาเฮ็ดโต่งได้ จักเฮ็ดได้ได เข้าดงเข้าป่า ฝนก็ตก โอ้ นี่ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว นี่ นี่ เฮ็ด ตัวใดโต่งนะ ตัวใด อันนี้บ่ ตัวหลุมมันได้ซะ ดึงขึ้นมาคือเดียวบ่นี่กะ อ๋อ เฮ็ด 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 ย่อ ย่อขึ้น ย่อขึ้น ทางหน้ามันจะได้ปลายสิขึ้นนะ อันนี้ อันนี้ขึ้นหมดลีให้บอก อ๋อ โอ้โห หลายลี เฮ็ด อ๋อ เต็มคูเลยนี่เชอะ อื้อหือ อ๋อ ขาสลานสลานนี่ สุดยอดเลยทางนั้นน่ะ
สุดยอดเลย
โอ้ โห ปอ ซูมให้เบิ่งก็ได้ อ๋อ ปอ หลายอีหลีนี่ โอ้โห เออ เฮ็ดได้ปะนี่ เฮ็ดได้ เอาไปได้นี่
เอามา โคนมาพี่
ฮะ
โคนมา โคนมา
อ๋อ สุดยอดเลยแหละนี่ โอ้
เอาบ่หาปลาบ่
ปล่อยมันไปเป็นหยังมันน้อย <laughs> ปอ
เอาไปปล่อยจะมองตาอันบ่ บ่มีบ่ปลา
เจอพละพละ ปอ โอ้โต ได้อยู่คู่หนึ่งนี่ อ๋อ หมาน หมาน ก้อยเด้เนาะ ลอยแจ้วเนาะ อ๋อ โอ้ ในนี้มันก็กุ้มค่าแล้วแหละ เฉพาะจูตึกจะรุงอยู่หลุมบ่ได้
เพิ่นลัดไปแล้ว
เออ เจ้าหาดักนะพี่เอ้ย
นี่แหละปีแล้วนี่พอเฮ็ดนะ
อ๋อ เนาะ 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 เป็นแผ่นอยู่ปอ หาเฮ็ดได้ เอาบ่ เอาคู่บ่
เออ เอาเลย
เอานี่
ตัวนี้คู่จะได้
นี่ อ๋อ ปลาทั้งหมด โอ้โห ปลาทั้งหมด
เฮ็ดหยอง อ๋อ ขึ้นก่อน ให้มันดิดน้ำก่อน
ได้อยู่ 10 โลนี่นะ อ๋อ อยู่ห้องเพลงหลาย อ๋อ ลอยอีหลีนี่เชียว
เอาเด้อ เอาขี้เหนียวก็เด้อ
เออ อ๋อ อยู่นี่ก็ได้ 10 โลแล้ว
ตักช้อนเอาโลด มันมีน้ำนี่ นี่ นี่
เอาตักฮะ <laughs> โอ้ จะเต็มถังแล้ว เท่านั้นดิ บ่อนนี่ นี่ก็ผู้ โอ้โห เกิดเป็นปลาอยู่นี่จะหมด
ปรับมา 10 เลย
ปรับมา 10 แล้วส่ำนี้
พยายามอยู่ตัวนั้นคือบอกตัวที่แล้วก็ขี้เหนียว
มาอันนาลีเนาะ นี่เอาบ่อนเดียว โห เคิ่งถังเลย โห เอาบาดเดียวเคิ่งถังเลยนี่ ปอ ปลาเด้ มีตุงงามๆ ลอยแจ้วเด้ บ่ได้แล้ว ทางนี้ลัดมาแล้ว อ๋อ ตัวนี้สิขี้เหยอะหาเอ้ย ปลาฉลาดกว่าตัวนั้นอีก อ๋อ อ้าว งู เฮ้ย ของดี
ใหญ่อีหลีที่น่ะ
ของดี ของดี
มาแม่นี่หนึ่ง
ของดีหนึ่ง
โอ้ งูใหญ่
ของดีหนึ่ง อ๋อ ใหญ่ลิง
เอาแหนนี่ อ้าว
แม่นเลยได้
เอาแหนนี่ได้
งูนั้น งูหยัง
งูเตอร์
งูยาเตอร์ งูกินหมดแล้วปลา มันบ่มีทางไปเด้เนาะ นี่น้ำตึง ทางอยู่นี่ก็โต้งอีก <laughs> ไปทางก็โต้งอีกยังได้อยู่ บ่ไกลเดียวฮอด 3 เมตรซ้ำ <laughs> เฮ็ดโหดลีดอเด้
เทาะใช่เอ้ย
เทาะลงนี่นี่หา คันเทาะลงหั้นมันก็ไปกามแยงคือเก่า เออ นี่ นั่นดิ เก็บเอาปลาใหญ่กะ <laughs> มีหุ่นงูตัวนี้แล้วกูยอม เฮ็ดนำบ่ได้แล้ว ฮอน โอ้ ปลาสูดได้หาเลยนะ นี่ ปลาสูด กระปู ตัวงูเนี่ยใหญ่แท้นี่ อุ้ยจ้า <laughs> ปล่อยบ่ เอ้ยจ้า ไปปล่อย อึบ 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 เอ้ย ไป ลอยไป เฮ้ย <laughs> ไป ไป ไปอยู่ตามธรรมชาติซะ มันมากินปลา เอ้า ปลานี่ไปแล้วฮะ โอ้ นี่ปลาเลย โอ้ บักใหญ่
เอาบ่ เมือกินอยู่
บ่ บ่ บ่
เอาบ่ได้ แม่ไปกินอยู่
บ่ บ่ บ่
เอาโลด
อยู่พายตัวเทิงก็พอได้กินอยู่ ทานฮอดถึง ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าว่ากันใหม่